ชะมัดเลย วันนี้เหนื่อยมากเลย อิจฉาลูกสาวจังเลย ได้นั่งรถเข็นสบายๆ แม่ อะไรลูก เมื่อคืนไปเทศกาลฮาโลวีนมา อ่ะ นี่ของฝากที่แม่ฝาก โอ้โห เครื่องสำอางนี่นา ลืมไปเลย แล้วก็มี iPad ด้วย เอา iPad ไปวางก่อน ที่เหลือก็เป็นเครื่องสำอาง เก็บเครื่องสำอางก่อน มันแพง เอาไปไว้ในห้องน้ำ ลูกจะเอาไปเล่นไหมเนี่ย <coughs> โอ้ย ไอก็ไอ มา มาลองชุดที่แม่สั่งซื้อซิว่าครับหรือครับ เฮ้ยครับหรือไม่ครับ เปลี่ยนชุด ตายแล้วครับ ใส่ไม่ได้ งั้นก็ใส่แพมเพิร์สแทนแล้วกัน แพมเพิร์ส แพมเพิร์สก็หนาไปเหรอ งั้นใส่แพมเพิร์สใหม่ก็ได้ ยัดได้ละ นอนนอน เดี๋ยวแม่อุ้มไป ไม่ เดี๋ยวพ่ออุ้มไป ถอดจุกนมก่อน เอาไปไว้ตรงนี้ พรุ่งนี้เช้าค่อยมาล้าง นี่ผ้าหอมหอม งั้นคุณไปอาบน้ำแล้วกัน ผมจะดูโทรศัพท์ จ้า ผมจะคุยกับเพื่อน คุยเสียงดังมากเลย วันนี้อากาศหนาวเวอร์ ทำไมกระเป๋ามันมาห้อยอยู่ด้วย เอาออกยังไงทุกคน ใครมีวิธีก็ฝากบอกน้องเกี้ยมอี๋ด้วยนะคะ อาบน้ำดีกว่า ใส่สบู่แป๊บ โอเค ถูตัวเสร็จก็ล้างน้ำอีกรอบ เสร็จละ เดี๋ยวแปรงฟัน vlog นี้อาจจะดูวุ่นวายหน่อยนะคะ ขาวเวอร์ หวีผมแป๊บ โอเค หวีเสร็จละ ชุดนอน ชุดนอน อึ๊บ ได้ละ ฝันดีนะจ๊ะ ฝันถึงหนุ่มอีกแล้วสินะ เอาหูฟังออกก่อน แม่ผมอาบน้ำไปแล้ว ใส่ชุดนอนเลยละกัน มากระรอง ปิดไฟ นอนละถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย